สวัสดีครับพบกับช่องบุญอ้วนไรเดอร์นะครับ วันนี้จะมารีวิว อของแต่งนะครับ เจ้า Royal allor TG หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ วันนี้ ตอนนี้รถทำอะไรมาบ้างนะครับ ทะเบียนก็ได้มาแล้วนะครับ เพิ่งได้ทะเบียนมานะครับ ก็เกือบสี่เดือนนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูอย่างแรกเลยก่อนนะครับ ก็จะเป็นชิวหน้านะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นสีควันบุหรี่นะครับ ก็ค่อนข้างหนานะครับ นี่ครับ หนามาก ก็ขา ก็จะเป็นสแตนเลสตันๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็แข็งแรงครับ แล้วก็เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มาดูจุดยึดนะครับ เขาก็จะยึดตรงข้างใต้นะฮะ อ่า ตรงนี้นะครับ มีหน้ากับหลังนะครับ เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ เนี่ย นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็เวลา ติดตั้งก็ ก็อาจจะได้ถอด ไฟเลี้ยวบางบางตัวนะครับอ๋อมันไม่ไฟเลี้ยวไม่ได้ถอดนะครับ ตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ ชิวหน้าก็มิติก็จะประมาณนี้ครับ ก็มาให้ดูนะครับ แล้วมาดูฝั่ง ข้างในแฮนด์บ้างนะครับ นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูเรื่องชิวก่อนนะครับ ก็ฟิลก็จะประมาณนี้ นะครับ ตัวต่อไปก็มาดูกระจกนะครับ ก็จะเป็น กระจกแต่งนะครับ ตัวนี้หาใน Lazada ได้นะครับ อันนี้ ก็มันจะพับได้นะครับ มันจะมีตัวแบบพับข้อตัวนี้ได้กับไม่ได้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าเราสั่งจากพวกแอปส้ม Lazada หรือว่า Shopee นะครับ เขาจะไม่มีน็อตยาวนะครับ เพราะว่า กระจกรุ่นนี้นะครับ มันจะเป็นน็อตยาวทะลุมาถึงข้างล่างนะครับ มันจะไม่ได้เป็นน็อตยึด เหมือนรถทั่วไปเท่านี้นะครับ เราต้องเสริมนะครับ แล้วก็คือซื้อน็อตยาวนะครับ ก็วัดจากก้าน กระจกเดิมนะครับ ก็ ให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็เป็นเกลียวเดียวกันนะครับ แล้วก็มาใส่ตัวบนนะครับ เดี๋ยวอันจะแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้มันจะแกะได้นะครับ อืมแกะยาก นะครับ เปลี่ยนมือกันนะ แกะตัวนี้นะครับ สามารถแกะดูได้ ผมแกะฝั่งนี้ดีกว่า อันนี้จอดตากแดดตากฝนมาครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นน็อตอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใครขาหัวมันแบนได้นะครับ พอดีของผมได้มามันหัวมันสูงนะครับ ก็เลยต้องมาเจีย ไอ้ตัวนี้ลงครับ เจียลงครับ เพราะว่ามันจะชนอันนี้นะครับ ฮึบแล้วก็ใส่ เพื่อให้มันลงให้สุดนะครับ นี่ครับ ถ้ามันไม่สุดเราก็ต้องเจียของเราไม่งั้นก็เจียหัวน็อตนะครับ ก็ นี่ครับมิติ เดี๋ยวมาดูฝั่งข้างหน้านะครับ กระจกแต่งนะ ตัวนี้จะพับได้นะครับ ก้านก็จะเตี้ยๆนิดนึงนะครับ ก็มองเห็นชัดนะครับ ก็กระจกไม่สั่นมากนะครับ ก็จะมี ขันน็อตอยู่มาสี่จุดนะครับ หนึ่ง สองนะครับ สาม แล้วก็ตัวนี้เป็นสี่นะครับ หรือบางคนไม่ไม่ไม่อยากได้ปรับองศาเยอะก็จะมีรุ่นที่ เฉียงมาให้เลยนะครับ ใน Lazada Shopee มีครับ เป็นกระจกแต่งนะครับ ลองพิมพ์เข้าไปเลย แล้วก็อีกตัวนะครับที่เป็นของแต่งนะครับ ก็คือสติกเกอร์นะครับ ลายอังกฤษนะครับ อันนี้ มันเป็นข่วนเป็นรอยครับ ก็เลยไปซื้อสติกเกอร์ลายอังกฤษมาแปะทับนะครับ ก็สติกเกอร์มาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ยางรอง ตรงรุ่นของ Royal Enfield เลยนะครับ อันนี้พันกว่าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ของแต่งอีกตัวนะครับ ที่ใส่มา ก็คือเขาเรียกว่า บังโคลนนะครับ เป็นของ Royal Alloy ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ไม่ถึงพันนะครับ หลักร้อยครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ มันไม่ใช่เบาะแต่งนะครับ แต่ว่า มันเป็นเบาะตัว จี พี นะครับ ก็คือ จี พี ตาเหลี่ยมนะครับ เบาะเดิมมันบางนะครับ แล้วก็ ระยะเบาะเดิมมันจะประมาณนี้นะครับ ถึงตรงนี้ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ พอไปลองนั่ง จี พี แล้วมันรู้สึกว่ามันยาวกว่าครับ ก็เลยเอาเบาะ จี พี มาใส่นะครับ บอกเลยว่า นั่งสบายกว่าเดิมเยอะนะครับ แต่ว่ารถจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็อันนั้นเป็นเบาะเดี่ยวนะครับ พอเบาะเดี่ยวเราต้องขันตรงนี้นะครับ เวลาเปิด เติมน้ำมันนะครับ แต่พอมันเบาะคู่ปุ๊บ มันจะแยกข้างหน้าให้นะครับ แล้วก็จะมีจุ๊บนี่ครับ ครับ เวลาเปิดก็ปกตินะครับ เวลาปิดก็ จุ๊บไปเลยนะครับ คนขับนั่งสบายมากครับ บอกเลย เดี๋ยวจะเอาไปลองเทสนะครับ พอดีเพิ่งได้ป้ายมา ตัวนี้ ก็ ยังขาดอีกสองอย่างนะครับ ที่อยากได้นะครับ ก็คือกระจังหน้านะครับ ตะแกรงหน้านะครับ กับตะแกรงท้ายนะครับ แต่งบมันหมดก่อนนะครับ ก็เลยได้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขี่ดีนะครับ ใครสนใจมาดูรถนะครับ ที่อุดรได้นะครับ อันนี้ออกที่ร้าน Big Cycle นะครับ Royal Alloy อุดรธานีนะ ขี่ดีครับ คืออะไรอะไรเขามีหมดนะครับ ทางร้านเขามีหมดเลย โอเคครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยว คันนี้ออกทริปทางไกล เดี๋ยวรอชมกันใน ช่อง YouTube ได้นะครับ โอเคครับ